สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้มาส่งงานนะครับกับ Honda City นะครับสตาร์ทรถครับ อันนี้สตาร์ทรถนะครับ Blue Daylight นะครับ จะกวาด2ทีแล้วกวาดกลับ1รอบนะครับ แล้วกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ตัวไฟเลี้ยวจะเป็น turn running นะครับ นี่นะครับ ปิดไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวครับ คันนี้นะครับใส่ Devil Eye เพิ่มนะครับ ตาน้ำเงินนะครับ พร้อมกรอบนะครับ LED นะครับ เป็นกรอบเหลี่ยมนะครับ วงแหวนนะครับ เรามาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ตาน้ำเงินฉ่ำๆเลยนะครับ ตัว Devil Eye นะครับ จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ตัดอัตโนมัติเมื่อเปิดไฟหน้านะครับ ไฟต่ำครับ นี่นะครับ เปิดไฟต่ำปุ๊บ Devil Eye เราจะตัดอัตโนมัติทันทีนะครับ ไฟสูงครับ projector ทางร้านนะครับ เป็น bi-xenon นะครับ สูงต่ำในตัวนะครับ คันนี้นะครับ จากของเดิมที่เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างเข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น projector Bi-VOX 8.1 นะครับ พร้อม ballast fast bright 55 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงกลางวันยังเข้มนะครับ สูงครับไฟสูงสว่างทั้งซอยนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดตั้งชุด projector นะครับ เส้นคัตออฟคมๆ แสงเข้มๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ยังเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ